สวัสดีครับวันนี้รายการ mocyc tv นะครับก็มีโอกาสได้นำรถ Yamaha Exciter 150 นะครับมาทดสอบนะครับกับระยะทางราวๆ 1,000 กว่ากิโลนะครับในเส้นทางเชียงใหม่นะครับน่านนะครับ Yamaha Exciter ที่เราได้มาทดสอบในวันนี้นะครับก็ไปทั้งทดสอบในเส้นทาง ทางเรียบทางขึ้นเขาแล้วก็ทางวิบากนะครับ การดีไซน์ของ Yamaha Exciter รุ่นนี้นะครับค่อนข้างที่จะทำออกมาได้โฉบเฉี่ยวนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาก็ถือว่าค่อนข้างจะครบครันกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนไมล์นะครับที่เป็น multifunction นะครับมีไม้ครบนะครับตั้งแต่วัดรอบนะครับ ไฟบอกเกียร์นะครับ ตัวทริป1ทริป2อัตราการ กินน้ำมันนะครับมีการคำนวณมาให้เรียบร้อยมีไฟ daylight ด้านหน้ามาให้นะครับไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับถือว่าการดีไซน์ของ Exciter รุ่นนี้ครับทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็น 150 cc นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเสื้อสูบต่างๆเป็นไดซิลนะครับซึ่งเป็นเอกสิทธิ์ของทาง Yamaha นะครับ ให้กำลังเครื่องยนต์ที่ 15.4 แรงม้านะครับถามว่าแรงไหม สำหรับผมนะครับจากที่ทดสอบมานะครับถือว่าสามารถตอบสนองได้ทุกเกียร์นะครับ จากการใช้งานนะครับระหว่าง0ถึง90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถือว่าทำอัตราเร่งได้ดีทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดหลังจาก100 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเริ่มมาช้านิดนึงแต่ก็ถือว่าตอนเวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามีแรงดึงแล้วก็รถยังทะยานไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วนะครับความจุนะครับของถังน้ำมันนะครับก็อยู่ที่ 4.2 ลิตรนะครับ จากการใช้งานในการล็อกคันเร่งยาวๆไปนะครับ กับการกินน้ำมันแค่ 40 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าทำได้ดีนะครับ 1 ถังวิ่งกันยาวๆเลย 150-160 กิโลได้สบายนะครับกับการซัดแบบเต็มๆนะครับซึ่งถ้าเราขี่ในแบบโหมดประหยัดซึ่งก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้นะครับในการบริโภคน้ำมันนะครับล้อหลังให้มาใหญ่เลยทีเดียวนะครับไซส์ 120 นะครับส่วนหน้าจะเป็นไซส์ 70 นะครับอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ความเล็กที่ได้เนี่ยก็แลกมากับความคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับในการขับขี่ในเมืองนะครับ การใช้งานทั้งทางแห้งแล้วก็ทางเปียกนะครับเพราะในทริปนี้เราเจอฝนก็ด้วยนะครับถือว่าตัวยาง IRC รุ่นนี้นะครับเกาะถนนค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับสามารถนำไปเข้าโค้งต่างๆเนี่ยเข้ากันได้เต็มๆเลยนะครับมีร้อยกดร้อยนะครับเข้าได้สบายนะครับสำหรับตัวยางที่ให้มานะครับ ด้านระบบการสะเทือนนะครับ ตัว Exciter ให้มาค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับตัวโช้คหลังนะครับ ถือว่าซับแรงได้ดีทั้งทางเรียบ การเข้าโค้งแล้วก็ เวลาเราไปลุยในทาง วิบากนะครับ สำหรับด้านโช้คหน้าของตัว Exciter นะครับอาจจะเป็นว่า Exciter ถูกออกแบบให้เป็นรถที่ใช้ในเมืองนะครับพอไปเจอหลุมลึกๆ หรือว่าทางลูกระนาดเนี่ยก็มีอาการโช้คหน้าดังบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็สามารถแก้ไขได้ครับเอาไปเข้าศูนย์แล้วก็ปรับอัดน้ำมันโช้คหน้าใหม่นะครับ ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ด้านระบบเบรกของตัว Exciter นะครับ ด้านหน้าและหลังนะครับจะเป็นระบบดิสเบรกนะครับ จานเบรกถือว่าให้มาไซส์ใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ เบรกถามว่าใช้งานได้ดีไหม ช่วงแรกตอนที่เราได้รถมาเนี่ยจานเบรกยังจับ ไม่เต็มที่นะครับ ถือว่ามีรู้สึกเวลาเราใช้งานรู้สึกทื่อไปนิดนึงนะครับ เมื่อใช้งานมาได้ประมาณ 400-500 กิโลนะครับ ระบบเบรกถือว่าใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับใครที่กำลังเล็งนะครับรถไซส์เล็กนะครับ แต่ให้กำลังเกินตัวเนี่ย Exciter ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีน้ำหนักตัวเนี่ยครับ100 กิโลผมก็ยังคิดว่าสามารถนำ Exciter เนี่ยไปบิดขี่ได้อย่างสะใจเหมือนที่ผมใช้งานอยู่นะครับ สำหรับสนนราคานะครับก็อยู่ที่ 62,000 บาทนะครับ ก็ลองติดต่อได้ตามศูนย์ Yamaha ทั่วประเทศนะครับ แล้วอาจจะติดใจเหมือนผมนะครับที่ใช้งาน Yamaha Exciter รุ่นนี้นะครับผม ไว้ติดตามชมการรีวิวมอเตอร์ไซค์นะครับได้ในรายการ mocyc tv รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอเตอร์ไซค์ครับ